สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินจากเว็บไซต์ Rakuten Insight นะครับ ซึ่งผมได้ถอนไปจำนวนเงิน สามร้อย บาทนะครับ ก็ทางเว็บเนี่ยได้จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด หรือว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตีสองสี่สิบสองนาทีนะครับ ก็จะเป็นบิลตรงนี้เลยนะครับ ตามที่ผมชี้อยู่นะครับ อันนี้นะก็จ่ายผ่าน อ่า iBanking ธนาคารกรุงไทยนะครับ สามร้อย บาท อ่า พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแค่ว่าชื่อธนาคารจำนวนเงิน แล้วก็วันที่เวลาเลขอ้างอิง แล้วก็สถานที่ทำรายการประมาณนี้นะครับ ก็สรุปเนี่ยก็คือจ่ายจริง จ่ายดีมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ Rakuten Insight นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในแอป หรือว่าในเว็บไซต์กันนะครับ โอเค ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บนี้อยากลองทำดูบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ด้านล่างนะครับ ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็สามารถกดลิงก์เพื่อเข้ามายังหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นในแอปนะ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละนะครับ ในแอป หรือว่าในเว็บหน้าตามันเหมือนกันนะครับ พอเรามาหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่อยากสมัครเนี่ย วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ มาที่เมนู Sign Up ตรงนี้ปุ่มสีแดง หรือว่าจะกดไปที่ลงทะเบียนผู้ใช้ลงทะเบียนผู้ใช้งานตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ มันเหมือนกันแหละนะครับ โอเค กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมายังหน้านี้นะครับ ซึ่งการสร้างบัญชีใหม่เนี่ย เราจะต้องใส่ข้อมูลให้ครบทุกช่องนะครับ มันจะมีอยู่ สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ตามนี้ สาม ขั้นตอนนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการใส่ข้อมูลเสร็จแล้ว ทุกคนก็ต้องใส่ข้อมูลไปให้ครบทุกช่องนะ โอเค ด้านล่างตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถืออันนี้ หรือว่าจะลงทะเบียนด้วย Google และ Facebook ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ว่าจะสะดวกทางไหนก็เลือกอันนั้นนะครับ โอเค อันที่จริงวิธีการสมัครเนี่ยผมได้สอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของคลิปสอนสมัครไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนก็กดลิงก์เพื่อไปดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามานะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ล็อกอินเสร็จแล้ว เข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว มันก็จะมายังหน้าเว็บไซต์ หรือว่าหน้าแอปประมาณนี้นะครับ ใครที่สมัครผ่านเว็บไซต์เนี่ยก็เล่นผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปไปดาวน์โหลดแอปได้นะครับ หรือว่าจะติดตั้งผ่าน Chrome ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ โอเค หรือเล่นในเว็บไซต์เลยก็ได้สะดวกดีนะครับ โอเค หน้าตาของเว็บไซต์ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าหลักตรงนี้เป็นหน้าของการทำแบบสอบถามนะครับ ซึ่งจะมีแบบสอบถามอยู่ตรงนี้ อ่ะทั้งหมดนี้เป็นแบบสอบถามหมดเลยนะครับถ้ามันมีก็จะแสดงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใครที่เล่นในคอมหรือว่าในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมีแบบสอบถามสำหรับ พี ซี โดยเฉพาะนะครับอันนี้ ก็ใครที่มีโน้ตบุ๊กเนี่ยหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็จะได้เปรียบในส่วนตรงนี้นะครับก็จะได้คะแนนมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราทำผ่านนะโอเค แอปหรือว่าเว็บไซต์ที่ทำเกี่ยวกับแบบสอบถามเนี่ยเราจะต้องให้ผ่านนะครับมันถึงจะได้คะแนนเพื่อเอาไปถอนเงินนะครับเข้าใจด้วยนะโอเคส่วนเมนูตรงนี้เสร็จสมบูรณ์ก็คือเป็น ประวัติการทำแบบสอบถามทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามที่ทำผ่านหรือว่าทำไม่ผ่านก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่าแล้วก็ด้านบนตรงนี้เป็นคะแนนของเรานะครับเว็บนี้หนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับซึ่งขั้นต่ำในการถอนเงินก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ประวัติการแลกคะแนนของผมนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องกดไปที่ขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือก่อนนะครับแล้วก็จะมีเมนูเด้งออกมาแบบนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครเข้ามา ใหม่ๆหรือว่าคนที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลสมาชิกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ ที่จะปลดล็อกแบบสอบถามเพิ่มขึ้นนะครับข้อมูลสมาชิกตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเราเองนะครับเราใส่ตรงๆเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นการกรอกอ่าเป็นการใส่โปรไฟล์เพื่อที่จะปลดล็อกแบบสอบถามที่มากขึ้นแล้วก็คะแนนที่เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้ถ้าเราไม่ไปใส่ตรงนี้แบบสอบถามก็จะไม่ค่อยมานะครับหรืออาจจะมาน้อยมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเราไปดูที่ประวัติการแลกคะแนนกันนะครับเมนูตรงนี้เลยนะครับกล่องของขวัญตรงนี้นะครับกดเข้าไป อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าประวัติที่ผมทำการถอนไปซึ่งผมถอนไปวันที่สามเดือนแปดที่ผ่านมานะครับวันที่สาม อ่าวันนู้นนะครับเดือนนี้แหละนะครับ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็ทางแอประบุไว้ว่า อ่าจะ เงินเนี่ยจะเข้าภายในสามสิบเอ็ดวันไม่ใช่นะครับทางแอปบอกว่าเงินจะเข้าภายในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดก็คือเดือนนี้แต่ว่ามันก็เข้าเร็วก่อนกำหนดนะครับก็คือวันนี้ยี่สิบแปดก็ เร็วประมาณเร็วสามวันนะครับเร็วก่อนก่อนกำหนดสามวันนั่นเองนะครับก็ ถือว่านานอยู่นะแอปนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับก็คืออ่าทางแอปเนี่ยจะกำหนดไว้เลยนะครับว่าเมื่อเราถอนเงินต้นเดือนก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเงินจะเข้าภายในสิ้นเดือนก็ไม่เกินวันที่ไม่เกินสิ้นเดือนของเดือนนั้นนะครับแต่ถ้าเราถอนอ่าสิ้นเดือน อ่าสิ้นเดือนของเดือนนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมถอนสิ้นเดือนของเดือนเดือนแปดเงินก็จะเข้าภายในต้นเดือนของเดือนเก้านะครับก็ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันทำการ แต่ว่าไม่เกิน หนึ่ง เดือนแน่นอนนะครับอ่าไม่เกิน สามสิบ วันแน่นอนนะครับโอเคก็ ไม่นานมากนะครับไม่นานมากนะประมาณนี้นะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ตรงนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราแลกไปเมื่อนานมาแล้วนะครับก็สำเร็จมาโดยตลอดนะครับไม่มีการแลกแล้วเงินไม่เข้าอันนี้ไม่มีนะครับแอปนี้ผมยืนยันนอนยันเลยนะครับว่า ได้จริงจ่ายจริงแล้วก็จ่ายดีมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เล่นมา สองสาม ปี สี่ ปีแล้วมั้งนะครับก็แอปนี้อยู่มานานมากนะครับแล้วก็จ่ายดีมาโดยตลอดเลยนะครับไม่เคยทำให้คนเล่นผิดหวังเลยนะครับโอเค เรามาดูที่ อาของรางวัลกันบ้างนะครับวิธีการสมัครวิธีการเล่นวิธีการสะสมคะแนนของแอปนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะหาแล้วก็มามาแปะให้นะครับก็เรามาดูของรางวัลกันนะครับวิธีการถอนเงินผมก็ทำไปแล้วนะครับก็ผมทำไปหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับแอปนี้ในคลิปนี้ผมก็เลยมาอัปเดตของรางวัลนะครับว่ามันยังจ่ายจริงอยู่ประมาณนั้นนะครับ โอเคในส่วนของอ่าของรางวัลหรือว่า อ่า ของตอบแทนที่เราสามารถแลกได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับหนึ่ง True Money Wallet โดยการโอนเข้า Wallet โดยตรงไม่เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับสอง บัตรกำนัลของห้าง Tesco Lotus นะครับ Tesco Lotus นะครับผมแล้วก็สามก็เป็นรหัสเติมเงินของ I ของ เอ ไอ เอส วัน ทู Call นะครับแล้วก็สาม ไอ สี่นะครับสี่ก็เป็นรหัสเติมเงินโทรศัพท์มือถือ True Move นะครับเป็นรหัสเติมเงินของ True นั่นเองนะครับ True นะอันนี้เนี่ยบัตรอันนี้สามารถเติมเข้า wallet ได้ด้วยนะครับ อ่าแต่ว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมผมแนะนำว่าให้ถอนอันนี้ดีกว่านะครับ True Money Wallet นะครับอันนี้ส่วนอันนี้เอาไปเติมเงินมือถือดีกว่านะครับ อ่า ส่วนนั้นอ่าส่วนรางวัลรางวัลที่ห้าเนี่ยก็คือจะเป็น voucher ของ Lazada นะครับก็คือจะเป็นบัตรแทนเงินสดของ Lazada สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับโอเคก็สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เว็บนี้เนี่ยหนึ่งคะแนนหนึ่งบาทเมื่อเราสะสมครบ เราสะสมได้เท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้นนะครับอันนี้ True Money Wallet เนี่ยขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยคะแนน เอาง่ายๆก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับก็เราสามารถที่จะถอนเข้า True Money Wallet ได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับถอนเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ อ่ะแอปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางแอปได้เอาระบบการเชิญเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยที่จะทราบเงื่อนไขเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทุกคนลองเข้าไปกดอ่านกันเองแล้วกันนะครับอันนี้ ผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ยังไม่ได้อ่านละเอียดมากนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจแอปนี้เว็บนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับที่จะกดลิงก์สมัครได้นะครับใน Google Play Store เนี่ยมันมีนะครับแอป Rakuten นะ โอเค ใน Google Play Store มีนะครับ แต่ว่าใน iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะครับ แต่เล่นได้แน่นอนนะครับ สามารถเล่นผ่าน Safari ของ iOS ได้เลยนะครับ เป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับนะ แต่ว่าแอปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่าใน iOS นะครับ แต่ถ้าติดตั้งผ่าน Chrome เนี่ยก็ได้นะครับ วิธีการติดตั้งแอป Rakuten ผ่านเว็บไซต์ผ่าน Chrome เนี่ยก็คือให้เราเข้ามาใน Chrome นะครับ ในแอป Chrome แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ Rakuten Insight นะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ ด้านบนตั้งค่าของแอป Chrome นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า เพิ่มลงในหน้าจอหลักอันนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปปุ๊บ อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดเพิ่มเข้าไปอันนี้เลยนะครับ โอเค มันก็จะ แสดงบนหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแอป Rakuten Insight นะครับ ก็สามารถไปติดตั้งกันได้นะครับ แอปนี้ เอาเป็นว่าผมมาอัปเดตเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดู อยากจะลองทำบ้าง สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการสมัครได้นะครับ สมัครฟรี เล่นฟรี ถอนได้ฟรี ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้ หรือว่าจะเป็นแอปอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ ถ้าอันไหนผมรู้ผมก็จะตอบให้ ถ้าอันไหนผมไม่รู้ผมก็จะพยายามหาคำตอบมาตอบให้ละกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็ ผมอ่าผมก็ฝากแอปนี้อีกแอปหนึ่งละกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี ส่วนคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็เล่นต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ทำแล้วปลิวบ่อยๆเนี่ยอ่าเอาเป็นว่าผมเป็นกำลังใจให้ละกันนะครับ สู้ๆนะครับผมอ่ะคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ